เปิดเงื่อนไขแจกเงิน 1,000 บาทสำหรับเด็กอายุไม่เกิน 6 ขวบ และผู้สูงอายุ เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้ 13 พฤษภาคมนะครับก็ได้มีข่าวสารอัปเดตกับทางพี่น้องมาอย่างต่อเนื่องนะครับและวันนี้นะครับด้านนายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังได้เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการ 10 ปลัดกระทรวงที่ประชุมได้พิจารณาการช่วยเหลือกลุ่มตกค้างที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเพิ่มเติม โดยให้กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์กลับไปทำแนวทางช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเพิ่มเติม จากเดิมที่เสนอมาให้ใช้เงิน 39,000 ล้านบาทนั้นสำหรับช่วยเหลือกลุ่มผู้พิการเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและคนไร้บ้านรวมทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวล 13 ล้านคน ให้ขยายไปกลุ่มประชาชนในพื้นที่ห่างไกลด้วย คนไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตด้วย ให้ได้รับเงินเยียวยาแต่ ไม่เท่ากันทุกคนนะครับ และอาจจะต้องใช้งบมากกว่าเดิม แต่จะไม่นับรวมนักศึกษาจบใหม่แม่ค้าออนไลน์ ข้าราชการบำนาญ คนว่างงานอยู่เดิมนะครับ นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้ขอความช่วยเหลือ กลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรมเช่นอาชีพนาฏศิลป์ศิลปะพื้นบ้าน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอให้ช่วยเหลือบุคลากรด้านกีฬาด้วย การเข้าถึงซอฟท์โลนสำหรับธุรกิจท่องเที่ยว โดยให้ทุกหน่วยงานไปทำการบ้านกลับมานำเสนอใหม่ในกลางเดือนนี้ก็คือ วันที่ 15เนี่ยนะครับ จากหลายๆกระทรวงนะครับที่ได้มายื่นขอเงินนะครับช่วยเหลือนะครับของบประมาณเรียกว่ามาขอเบิกงบประมาณนะครับไปช่วยเหลือในกลุ่มต่างๆนะครับที่กระทรวงต่างๆรับผิดชอบกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงพม.นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่13แล้วนะครับใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับเดี๋ยวก็จะได้เฮกันอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้นะครับจะนำเงินเนี่ยนะครับ ที่ใช้เนี่ยนะครับนำมาจากพรก.ฉุกเฉินเนี่ยกู้เงิน1ล้านล้านบาทช่วยเหลือทั้งหมดนะครับโดยนะครับในพรก.กู้เงินฉุกเฉิน1ล้านล้านบาทตรงนี้นะครับจะแบ่งเป็น2ก้อนนะครับจากที่ได้ผมไปหาข้อมูลมาก้อนแรกเนี่ย6แสนล้านนะครับ6แสนล้านก็จะนำมาช่วยเหลือเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับได้ให้การช่วยเหลือเยียวยาอยู่ณขณะนี้กลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับได้รับกันไปคนละ 5,000 บาทถึง3เดือนกันแล้วและกลุ่มที่เหลือก็คือกลุ่มนี้แหละนะครับเนี่ยนะครับจะอยู่ในวงเงิน6แสนล้านบาทนะครับและอีก4แสนล้านบาทเดี๋ยวพี่น้องนะครับน่าจะต้องเตรียมตัวกันให้ดีนะครับสำหรับพี่น้อง พี่ป้าน้าอาต่างๆที่ติดตามรับชมรับฟังช่องนายเอกอยู่เนี่ย มีงบประมาณนะครับที่จะส่งไปที่ท้องถิ่นนะครับอีก4แสนล้านนะครับตรงนี้ท่านสมคิดนะครับได้แจ้งมาแล้วว่าเมื่อ โควิดมันจางไปนะครับเมื่อโควิดมันหายไปเราจะต้องมาพัฒนาพื้นที่และชุมชนที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่นะครับที่ เรียกว่าปรับเศรษฐกิจใหม่นะครับเพื่อพยุงเศรษฐกิจเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจตามต่างจังหวัดและพื้นที่ชนบทเนี่ยให้ทัดเทียมกันในทุกๆเมืองนะครับไม่กระจุกตัวอยู่เพียงแต่ในกรุงเทพมหานครจะต้องสร้างงานสร้างอาชีพโดยใช้งบประมาณตรงนี้นะครับมีหลายโครงการที่ได้ยื่นเข้าไปแล้วนะครับและจะมีการจัดทำโครงการขึ้นมานะครับเช่นโครงการฝึกอาชีพอะไรที่เป็นที่ต้องการของคนในชุมชนแล้วจะมีเบี้ยเลี้ยงให้ด้วยนะครับวันละ200ถึง300บาทนะครับตรงนี้ก็ต้องรอการติดตามข่าวสารกันให้ดีนะครับว่า ในพื้นที่ใดบ้างโครงการใดบ้างสำหรับเทศบาลสำหรับอบต.ต่างๆเนี่ยที่มีการผ่านงบประมาณตรงนี้แล้วบ้างนะครับก็ต้องรอดูหลังจากโควิดจางหายไปแล้วนั่นเองนะครับต่อจากนั้นนะครับก็จะมีการนำเสนอคณะกลั่นกรองนะครับการใช้เงินกู้ต่างๆนะครับครม.จะพิจารณาต่อไปในเบื้องต้นนะครับกระทรวงพม.จะเข้ามาช่วยเหลือ กลุ่มคนเปราะบางจำนวน13ล้านคนเนี่ยนะครับโดยแจกเงินให้คนพิการผู้สูงอายุและเด็กแรกเกิดอายุไม่เกิน6ปีให้เพิ่ม ฟังดีๆนะครับให้เพิ่มคนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา3เดือนเช่นได้รับเบี้ยผู้พิการ 1,000 บาทก็จะให้ เป็น 2,000 บาทก็คือเพิ่มไปอีก 1,000 นะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่ได้เพิ่มจากเบี้ยนะครับของผู้สูงอายุก็จะได้เพิ่มไปอีก 1,000 บาท ตอนแรกได้เบี้ยผู้สูงอายุบางคนได้700 800 900อย่างเงี้ยนะครับก็จะได้เพิ่มไปอีก 1,000 บาทนะครับแต่สำหรับคนไร้บ้านจะไม่มีแจกเงินแต่จะช่วยหาที่พักอาศัยและอาหารให้กินแทนนะครับส่วนนาฏศิลป์นะครับนักกีฬาจะพิจารณาดูว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 หรือไม่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะต้องมีมาตรการอื่นๆมาช่วยเหลือกันในตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับเงื่อนไขต่างๆเนี่ยก็ต้องรอทาง กระทรวงต่างๆที่มาของบประมาณเพิ่มนะครับ น่าจะมีการพิจารณากันในสัปดาห์หน้านี้อย่างแน่นอนขอให้ทุกท่านนะครับติดตามข่าวสารกันให้ดีไม่ว่าจะเป็นทางทีวีหรือทางช่อง YouTube นายเอกนี่ก็ได้นะครับข่าวสารเหมือนกันนะครับข่าวสารมาจากแหล่งเดียวกันมาจากแหล่งสำนักข่าวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารตัวนี้กันเพื่อหลายๆคนนะครับจะได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับว่าจะเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นผู้พิการไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองที่เลี้ยงลูกอยู่ที่อายุไม่เกิน6ขวบนะครับเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านายเอกจะมาอัปเดตข่าวสารนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ